อ่ะคราวนี้ไปดูแวดวงไม่ใช่การเมืองครับแต่ว่าเป็นการมวยครับ มีการพนันมวยตู้กันนะครับโอ้โหจับกลุ่มกันเยอะเลยทีเดียวที่บ้านหลังหนึ่งกลางสวนปาล์มก็ปรากฏว่าพอตำรวจไปปุ๊บโอ้โหวิ่งกันป่าราบเลยทีเดียวครับอ่ะไปดูบรรยากาศพร้อมกันเลยครับ
หยุดเลยหยุดเลย ไปนู่นไป ไปนู่นไป ไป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  ตัดทิพย์เลยนะ ไป
ในพื้นที่นี้มีทั้งสวนปาล์มสวนยางพาราเนี่ยนะครับ วิ่งกันป่าราบเลยกลางวันแสกๆตำรวจสภ.เขาวิเศษไปปุ๊บเอ้าไปไหนกันหมดแล้วแม่เจ้าหน้าที่เข้าไปนะครับพร้อมกับทหารสังกัดกอรมนบุกเข้าจับกลุ่มนักพนันมวยตู้ครับที่รวมกลุ่มเล่นพนันที่บ้านหลังหนึ่งกลางสวนยางเนี่ยนะครับในพื้นที่หมู่หกตำบลท่าสะบ้าอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังนะครับ ก่อนที่เจ้าหน้าที่เขาจะเข้าไปดำเนินการแสดงตัวและจับกลุ่มเนี่ยปรากฏว่าระหว่างที่เดินทางไปโอ้โหได้ยินเสียงเชียร์มวยดังสนั่นไปถึงด้านนอกเลยนะครับ แต่พอนักพนันเหลือบมาเห็นรถของเจ้าหน้าที่คราวนี้แหละครับแตกฮือเลยลุกขึ้นวิ่งกันหนีกระเจิดกระเจิงไปคนละทิศคนละทางเข้าไปในสวนยางพาราที่อยู่ด้านหลังนะครับเป็นสิบสิบคนนะวิ่งตะเลิดแบบนี้เจ้าหน้าที่ได้แต่ถ่ายรูปไว้ครับถ่ายไว้เป็นหลักฐานเอาไว้ก่อนไม่สนใจเลยครับว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่จอดด้านหน้าเนี่ย
ค่ะ
คือกี่คันกี่คันไม่รู้แหละแต่วิ่งเอาตัวรอดไปด้านหลังไว้ก่อนนะครับเจ้าหน้าที่ก็วิ่งไล่ตามจับครับไปจับกลุ่มนักพนันได้สิบเอ็ดราย
อืม
และก็มีทั้งคนที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยเลยก็มี สวมหน้ากากแต่อยู่ที่คางก็มีเพราะว่าเชียร์มวยเดี๋ยวมันไม่สะใจเดี๋ยวมันไม่ดังพอนะครับ มีของกลางครับเป็นทีวีขนาดสามสิบหกนิ้วหนึ่งเครื่องเงินสดหนึ่งร้อยบาทและภายในบ้านเองก็มีการต่อเติมหลังคาออกมาด้านนอกด้านข้างด้วยเพื่อเป็นสถานที่เชียร์มวยนะครับมีเวทีจอใหญ่อยู่กลางบ้านแล้วก็ตั้งโต๊ะเก้าอี้พร้อมเลยครับจำนวนมากเนี่ยเก้าอี้ก็ล้มระเนระนาดกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทางเช่นเดียวกัน เจ้าของบ้านคือนายอนันต์อายุห้าสิบปียอมรับว่าเป็นผู้ที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้แล้วก็เปิดให้มีการเข้ามาชมมวยกันนะครับ ซึ่งทั้งหมดก็จะถูกดำเนินคดีฐานร่วมกันลักลอบเล่นการพนันมวยตู้ การพนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็มีการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินในการร่วมกันชุมนุมมั่วสุมหรือว่าทำกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคระบาดในครั้งนี้นะครับ การกระทำความผิดตามพรบควบคุมโรคแล้วก็คำสั่งจังหวัดตรังหลายข้อหาเลยทีเดียวครับ